วันนี้วันที่สิบหกนะ เดี๋ยวจะมาป้อนอาหารป้อนยาให้ลัคกี้นะ ลัคกี้ถ่ายท้อง เดี๋ยวจะเก็บ <coughs> เนี่ยเอาถุงพลาสติกมาเดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวแม่เก็บให้แล้วเดี๋ยวเช็ดตัวให้ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร แม่ไม่ได้รังเกียจ กี้ลัคกี้ครับ อันนี้ อันนี้อาหารพร้อมไอยาพร้อมอาหารสองเม็ดนะ นี่อาหารอยู่นี่นะ เนี่ย เดี๋ยวแม่เอาป้อนนะลูก อันนี้ กินไอ้นี่ รสรสแกะ นะลูกนะ นี่แม่เดี๋ยวแม่เอาผ้าเช็ดขี้ให้แม่เก็บขี้ให้ละ เดี๋ยวกินยากินข้าว มื้อเช้านะ เหมยกินข้าวนะ แม่เติมน้ำให้แล้วนะเนี่ยอยู่นี่ลูกเหมยเหมยมา กินข้าวกินขนมลูก ปาไปกินข้าวปะ แม่ตักข้าวให้แล้วหนูไปกินข้าวนะ กี้ตอนนี้เดินไม่ได้เดี๋ยววันที่สิบแปดแม่ต้องพาลัคกี้ไปนอนโรงพยาบาลนี่หน้าร้าน for you เพื่อนๆดำลัคกี้ไม่ต้องห่วงนะแม่ดูแลน้องอยู่แล้วหางหนูไปโดนอะไร หางหนูไปโดนอะไรมาเดี๋ยวแม่ดูสิคะเป็นแผลลูกอ้าว อ้าวไปโดนอะไรมาลูกเดี๋ยวแม่เอาอาหารลงให้เอาน้ำลงให้เปลี่ยนน้ำให้สะอาดหมดแล้วนะ เป็นกำลังใจให้ลัคกี้นะเดี๋ยวลัคกี้ต้องผ่าตัดนะลูกอ่ะอันนี้ของใหม่ อ่ะอันนี้แม่ให้ ใหม่กินค่ะคนละสามอันอ่ะ อันนี้เน่เน่อ่ะอ่ะอย่าไปแย่งน้องลูก อย่าไปแย่งน้องสิลูกคนละสามอันลูก เดี๋ยวอาหารกินนะน้ำแม่เติมเต็มหมดแล้วนะตรงนู้นด้วย อันนี้ของดำ นี่ของใหม่อ่ะลูกหนูสบายดีนะเสือน้อยอะลูก อันนี้ขนมแม่วางไว้ให้นะคะ อันนี้ขนมแม่วางไว้ให้เดี๋ยวเผื่ออยากจะกิน อ่ะอันนี้ของใหม่ อาดำอ่ะหายไวนะลูกอืม หางเป็นแผลแม่ไม่มีเบตาดีนหนูเลียไปก่อนก็แล้วกัน น้ำสะอาดหมดแล้วนะหน้าร้าน for you เพื่อนๆที่ตรงแยกทางรถไฟวังหินนะอันนี้น้ำสะอาดหมดละลัคกี้ปกติอยู่จุดนี้ค่ะเพื่อนๆนี่น้ำสะอาดหมดละ เต็มเต็มละ หน้าร้าน for you เป็นกำลังใจให้ลัคกี้นะเดี๋ยวสิบเก้าลัคกี้ต้องผ่าตัดนะลูกเออเทอาหารให้นะเนี่ย เนี่ยแม่เทอาหารใส่ชามสะอาดให้นี่พื้นล้างให้แล้วกวาดให้แล้วนี่น้ำ น้ำสะอาดเรียบร้อยล้างพื้นเรียบร้อยกวาดเรียบร้อยนี่พื้นสะอาดหมดแล้วแม่ล้างกวาดให้แล้วนะเดี๋ยวแม่เทอาหารให้แล้วเดี๋ยวกินขนมนะคะ เดี๋ยวแม่ต้องรีบไปดูแลลัคกี้ลูกลัคกี้ต้องกินข้าว กินยาแล้วก็ทำแผลเดี๋ยวมันจะมืดแล้วลูก แม่เทอาหารให้เทให้แล้วนะคะเนี่ยเนี่ย เนี่ยแม่เทให้แล้วกินเลยลูก เก่งมากลูกบีสองตัวเล็กกินเลยลูกเดี๋ยวแม่เอาขนมให้นะคะโอ้ยดูกระดิกหางโอ้รัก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  เดี๋ยวแม่เอาขนมให้กินนะเดี๋ยวแม่ต้องรีบไปดูแลลัคกี้ลูก อ่ะ อันนี้ของเปอร์ อ่ะให้เปอร์สองอัน อันนี้ของเล็ก คนท้อง บีสอง หมดยังลูก บีสองคนท้อง น้องเล็ก บีสอง คนท้องคะ อเล็กอะคนท้องคะหมดยัง นี่ของคนท้อง อ่ะ บีสองอเล็ก คนท้องคะ คนท้องหมดยัง คนท้องหมดยังลูกคนท้องคะอันนี้ของคนท้อง อ่า บีสองน้องเล็ก หมดยังคะคนท้องอ่ะอเล็กอ่ะ อืม อืมเนี่ยแม่เอาขนมให้ นี่ของเล็ก ของ บีสองอ่ะแม่วางนี่อ่ะ ของคนท้อง ของเล็ก คนท้อง บีสอง บีสองตัวใหญ่ อ่ะ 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 ของเล็กอ่ะ อืม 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 น่ะของลูกเนี่ย กินปะลูก อันนี้อาหารเม็ดของใหม่ชามสะอาดเช็ดแห้งเรียบร้อยอ่ะ ปูที่นอนให้แล้วนะเดี๋ยวแม่ต้องไปดูแลลักกี้แล้วลูก ให้อร่อยนะลูกเล็กคนท้องมีสองลูกกินซะอาหารเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะแม่เติมอาหารใส่ถังแล้วนะคะ ห้องสะอาดหมดแล้วเพื่อนๆชามล้างละ นี่วันที่สิบหกลักกี้กินข้าวได้เองโอ้โหแม่นะดีใจที่สุดเลยแม่ดีใจที่สุดเลย อ่ะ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  เนี่ยวันนี้วันที่สิบหกมกราคมเนี่ยมื้อเย็นเนี่ยเดี๋ยวจะทำแผลเนี่ยกินข้าวได้อุ้ยนี่นี่สามถ้วยแล้วเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้หมอมาป้อนยาก่อนอาหารไปแล้วเนี่ยนะโอ้ยลักกี้กินข้าวได้หมอมาดีใจมากเลยขากรรไกรไม่ค้างแล้วเนี่ยวันนี้วันที่สิบหก สิบหก นะ วันนี้วันที่สิบหกปฏิทินอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนชนตั้งแต่วันนี้วันที่สี่เนี่ยกินข้าวเองไม่ได้ต้องยัดเนี่ยเนี่ยเพิ่งจะมากินได้เนี่ยวันนี้วันครูวันที่สิบหกเพิ่งมากินได้ตอนเย็นเนี่ยจะมืดแล้วเนี่ย จะมืดแล้ว เนี่ยเนี่ยดูสิโอ้โหกินข้าวได้ดูสิ กินข้าวได้โอ้ยดีใจที่สุดเลยอ่ะโอ้ยลักกี้ชอบกินข้าวลูก โอ้ยแม่ดีใจที่สุดเลยลูกน้ำเยอะๆลูกเก่งมากแล้วเดี๋ยวทำแผลเนี่ยเดี๋ยวแม่เตรียมอุปกรณ์ทำแผลแล้วเนี่ย ตอนนี้ลัคกี้กินอิ่มแล้วนะคะ ป้อนยาเรียบร้อยตอนเย็นวันที่ สิบหก มกราคม ตอนนี้ก็กำลังทำแผลให้ลัคกี้ค่ะ วันที่ สิบหก แล้ว สิบเจ็ด สิบแปด ไปนอนโรงพยาบาล
สิบแปดนอนใช่ไหม
สิบแปด นอนโรงพยาบาล กินข้าวเย็นเสร็จ กินยาเสร็จแล้วก็พาส่งได้เลย เขาบอกว่าพร้อมได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ตั้งแต่ได้ตั้งแต่สี่โมงอ่ะ แล้วก็ สิบเก้า เจาะเลือด ถ้าพร้อมเสร็จก็วางยาสลบแล้วก็ผ่าตัด อ่า ลัคกี้เอาผ้าปิดก่อนเดี๋ยวแสงเข้าตานะครับ ค่ารักษาพยาบาลตอนนี้ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะคะ ค่าผ่าตัดในวันที่ สิบแปด ต้องไปนอนโรงพยาบาล สิบเก้า ผ่าตัดยังขาดอีกประมาณ หกพัน บาท ถ้าท่านใดเมตตาลัคกี้ก็สามารถโอนมาช่วยได้นะคะ ขอบคุณที่สุดค่ะ ขอให้เจริญเจริญพบเจอแต่ความดีตลอดไปนะคะ เลขที่บัญชีก็ลงไว้ให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สาธุบุญค่ะ วันนี้วันสิบหก พรุ่งนี้ สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด สองวัน แล้วก็ตอนเย็นไปโรงพยาบาล สิบเก้า เจาะเลือด โอเค แล้วก็วางยาสลบตัดขา ฟื้นแล้วแม่ก็ไปรับกลับมาฮะ หมอบอกใช้เบตาดีนได้ไม่เป็นไร วันนี้วันที่สิบหก วันนี้วันศุกร์ ตรงกับวันครู ลัคกี้กินข้าวได้พอดีเลย เก่งมาก ลัคกี้เก่งที่สุดเลย ลัคกี้นอน ลัคกี้นอน เก่งมากลูก อึดที่สุดอะเราอะ เราอึดที่สุดเลย วันนี้แม่บอกพี่ดำ บอกพี่ใหม่ ว่าลัคกี้สบายดี ทุกคนมาหาแม่กันหมดเลย แม่บอกว่าไม่ต้องห่วงน้อง พี่ดำหางไม่รู้ไปโดนอะไรมาเลือดออกแม่ไม่ได้พกเบตาดีนไหม แต่พี่ดำเขาก็เลียหางเขานะ เดี๋ยวก็หาย แม่เอาอาหารเอาน้ำลงสะอาดขนมแจกเสร็จ แม่ก็ต้องรีบไปตะลุยจุดอื่นเลย ลัคกี้ พี่ดำกับพี่ใหม่ฝากคิดถึงลัคกี้นะคะ ให้หายไวๆเป็นกำลังใจให้ลัคกี้นะคะ นะลูก พี่ดำก็เป็นห่วงหนูนะลูก อืม อืม วันนี้แม่ซื้อสีใหม่มาให้นะ เมื่อวาน เมื่อวาน ทั้งไอ้เทป ทั้งไอ้ตัวเนี้ย อันนี้เอามาสาม แล้วก็เทปเอามาสอง สามร้อยห้าบาทพอดีเลย <laughs> ลัคกี้น่ารักดูดิ นอนแบบว่าน่ารักเรียบร้อยเชอ วันนี้วันที่สิบหกนะลูก วันครูวันศุกร์ อืมทำแผลให้ลัคกี้ทุกวัน ไม่รักทำได้ไหมทำไม่ได้ใช่ไหมลัคกี้ เพราะฉะนั้นลัคกี้ก็ต้องแข็งแรงแข็งแรงปลอดภัยนะลูกนะ หมอบอกว่าเดินสามขาได้ไม่เป็นไร มันถ้ามันมันเสียก็ต้องตัดทิ้งอะลูกไม่เป็นไรนะ เราต้องเอาชีวิตเรารอดนะลูกลัคกี้รู้ป่ะ ต้องเอาชีวิตของลัคกี้รอดนะครับ นะลูกนะ แล้วเดี๋ยวพอกลับมาผ่าตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ต้องป้อนด็อกซี่อีก แม่มีด็อกซี่ คุณหมอบอกว่าหนูเป็นไอ้นี่พยาธิเม็ดเลือด มันเกิดจากยุงกับเห็บหมัดกัดนะ เดี๋ยวแม่ต้องป้อนด็อกซี่ วันละสองเม็ด นะลูกนะสามสิบวัน เดี๋ยวแม่จะป้อนให้หนูเดือนครึ่งเลยสี่สิบห้าวันเลย แม่มีแม่ซื้อมาแล้ว นะลูกนะ ด็อกซี่ห้ามกินกับนมกับตับ มันต้องเว้นวรรคกันอย่างน้อยสามชั่วโมง โอเครับทราบ เฮ้ยลักกี้ เฮ้ย วันนี้ผ้าพันแผลสวยจังเลย เฮ้ย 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 เก่งมาก ลักกี้เก่งมากเลย อึดมากเลยลูก พี่ดำฝากคิดถึงนะ ใหม่ก็ฝากคิดถึงลักกี้นะ เขาเป็นห่วงนะลูก ให้หายไวๆนะ จัดที่นอนให้ลักกี้เรียบร้อย เรียบร้อยจ้า อันนี้อุปกรณ์ฉีดยุงให้ลักกี้เรียบร้อย นี่สเปรย์เก็บละ นะ อันนี้น้ำสะอาด ห่มผ้าเรียบร้อย เอาผ้า ซุกเอาไว้ตรงจุจู่เขาเวลาฉี่จะได้ฉี่ใส่ผ้า เดี๋ยวเอาไปตาก เมื่อเช้าแม่ซักผ้าให้แล้วนะ เลอะอื้อหนูอ่ะ แม่ไม่รังเกียจลูก นอนซะลูกนอนซะ ดึกแล้วเพื่อนๆ ดึกแล้ว